แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ประธานคู่คะ มีสายจากข้างบนบอกว่าของทุกชิ้นในร้านนี้ หากคุณชอบชิ้นไหน สามารถเอาไปได้เลยทุกชิ้น โดยไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่สลึงเดียวค่ะ เธอหมายความว่ายังไง พวกเธออยากจะเปิดร้านนี้อยู่อีกไหม ว่าไงนะ หมายความว่ายังไง นี่เป็นคำสั่งจากด้านบน คุณถามดิฉัน ดิฉันเองก็ไม่สามารถตอบได้ ต่อไปหากคุณชอบสินค้าชิ้นไหนของทางร้านเรา ไม่ว่าจะสาขาใดก็ตาม คุณสามารถหยิบได้ตามใจปรารถนาเลยนะคะ ผู้จัดการ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ ถ้าฟังจากที่เธอพูด กู้เหลียงมันซื้อร้านเพชรแบรนด์เธอไปแล้วหรือไง คุณนายเจียง คุณผู้หญิงเจียงคะ ข้างบนยังสั่งอีกนะคะว่าร้านเราไม่ขายสินค้าของตระกูลเจียงค่ะ ขอเชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ แต่ว่าพวกคุณไม่ออกไป ฉันจะเรียกรปภมาพาคุณออกไปนะคะ นี่มันอะไรกัน แก อีกู้เหลียง พอแล้ว เราไปกันเถอะ เสี่ยวเหลียงมานี่สิจ๊ะ สร้อยเส้นนี้ตั้งใจจะเลือกให้หนูเป็นพิเศษเลย ลองดูสิจ๊ะ เป็นฝีมือของท่านหรือเปล่านะ แต่ต่อให้บ้านของเย่หลิงเฉินจะมีอำนาจเงินทองมากแค่ไหน ก็คงไม่มากถึงขั้นซื้อร้านเพชรนี้ได้หรอกนะ เหมาะกับหนูมากจริงๆด้วย ขอบคุณค่ะคุณป้า ไปกันเถอะ เรากลับบ้านกัน วันนี้ฉันจะทำอาหารให้หนูทาน ให้หนูได้ชิมฝีมือของฉันบ้าง ความเข้มแข็งของประธานกู้คนนี้ลึกลับมากจริงๆ ถึงกับมีคนซื้อแบรนด์ร้านเพชรเพื่อเขาเลยอ่ะ น่ากลัวมาก บอสครับ ได้จัดการซื้อแบรนด์ร้านเพชรสิงห์ตามที่บอสได้สั่งการมาแล้วครับ และได้ประกาศข้อความกับคุณนายไปให้ทุกสาขาเจ้าของร้านรับทราบแล้วด้วยครับ ต่อไปอ่ะคุณนายไปซื้อร้านเพชรที่ร้านเพชรสิงห์ที่สาขาไหนก็ไม่จำเป็นต้องชำระเงินใดๆทั้งสิ้น เพราะตระกูลเย่จะรับผิดชอบเองทั้งหมดครับ อืม ฉันรู้แล้ว ลูกชายช่วงนี้ยังร่วมงานกับสู้อี้อยู่อีกหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่จริงๆเหรอ คุณป้าคะเขาไม่ได้ร่วมงานด้วยจริงๆค่ะ งานของเขาหนูเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด งานของเขาที่ทำร่วมกับคุณสู้เสร็จแล้วล่ะค่ะ งั้นก็ดี ลูกมีเสี่ยวเหลียงแล้ว แต่ลูกยังไม่กล้าชัดเจนกับสู้อี้อีก แม่เป็นคนแรกที่จะไม่ปล่อยลูกไป คุณป้าคะเขา สู้อี้นะไม่มีอะไรเทียบกับคู่เหลียงได้ ไอ้ยะ พี่ใหญ่อย่ามาทำเล่นๆในบ้านแบบนี้สิพี่ พี่สะใภ้ดีๆเราก็รู้กันหมดนั่นแหละ พี่ไม่ต้องพูดก็ได้ คุณป้าคะ หนูอิ่มแล้วค่ะ คุณป้าค่อยทานนะคะ หนูขอตัวกลับห้องก่อน อีกประเดี๋ยวหนูไปทำงาน หนูจะไปส่งคุณป้าที่ห้างนะคะ จ้า ลูกตั้งใจจะบอกความจริงเรื่องของตัวตนให้เสี่ยวเหลียง รู้ตอนไหนเนี่ย รออีกหน่อยครับ ยังต้องรออะไรอีก รีบอธิบายให้เข้าใจ และพากลับบ้านให้พ่อได้เห็นบ้างสิ แล้วก็จะได้รีบแต่งงาน จะได้มีหลานให้แม่อุ้มสักที ลูกจะรออะไรอีก ผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ หืม ท่านอิ่มแล้วเหรอ ทำไมเงียบล่ะ แม่ผมบอกว่าอยากอุ้มหลาน แล้วคุณจะแต่งงานกับผมเมื่อไหร่เหรอ อย่ามาเล่น คุณยังไม่ตอบผมนะ มันก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะขอฉันแต่งงานเมื่อไหร่ ฉันจะรอคุณอยู่ที่บริษัท ขอแต่งงานเหรอ อืม มันก็เป็นขั้นตอนสำคัญของการเป็นคุณนายเย่เหมือนกันนะ ดูท่าทางคงต้องคิดให้ดีๆซะแล้วเลย คุณป้าคะ คุณป้าดูแลตัวเองดีๆนะคะ หนูขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ จ้า ฉันจะไปเดินเล่นแล้วล่ะ หนูไปทำงานเถอะ ฉันรู้จักที่นี่ดี ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง คุณป้า คุณหนูสู ทำไมหนูถึงมาที่นี่ทันทีที่กลับจากต่างประเทศล่ะ หนูได้รับการติดต่อจากนิตยสารเล่มหนึ่ง จะว่าไปก็ช่างบังเอิญซะจริงๆค่ะ จิ้งเฉินก็เข้าวงการบันเทิงพอดี และงานของหนูก็ทำร่วมกับเขา เจ้าเด็กคนนั้นน่ะทำอะไรตามใจตัวเองมาโดยตลอด ก็ติ๊กหนูตอนวันตรุษจีน หนูไม่โกรธเขาเหรอ เรื่องเล็กน้อยแค่นั้นหนูจะไปโกรธได้ยังไงล่ะคะ ว่าแต่คุณป้ามาตั้งนานแล้ว แต่หนูเพิ่งจะได้มาเจอคุณป้า คุณป้าอย่าโกรธหนูนะคะ ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรหรอกนะ ป้าเองก็ตัดสินใจกระทันหันเหมือนกันว่าอยากจะมาหาพวกเด็กๆ และป้าก็พักด้วยกันกับพวกจิ้งเจิน ก็มีความสุขดีนะ พักอยู่กับจิ้งเจินเหรอคะ ทางคุณป้าก็เจอเพื่อนของจิ้งเจินแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนคนไหนจ๊ะ หนูหมายถึงคู่เหลียงน่ะเหรอ ใช่ค่ะ ประธานคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานของหนู อ๋อ ได้เจอแล้วล่ะ หลายวันมาเนี้ยฉันเองก็ได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้นแล้วล่ะ คุณป้าคะ คู่เหลียงข่มขู่จิ้งเฉินค่ะ เขาช่วยชีวิตจิ้งเฉินไว้ และเขาต้องการให้จิ้งเฉินตอบแทนบุญคุณ คุณป้าช่วยพูดกับจิ้งเฉินด้วยเถอะนะคะ ให้เขารีบออกมาจากคู่เหลียงกลับมาอยู่กับตระกูลเย่เหมือนเดิม คู่เหลียงช่วยชีวิตจิ้งเฉินไว้ จิ้งเฉินจะตอบแทนมันก็สมควรอยู่แล้ว และมันเป็นการข่มขู่ตรงไหนเหรอ จิ้งเฉินไม่เคยชอบออกสื่อมาก่อนเลย แต่ตอนนี้กลับมาถูกคู่เหลียงผลักออกมาสู่สาธารณชนแบบเนี้ย เขาจะต้องลำบากใจมากแน่ๆ ดูไม่ออกเลยว่าหนูจะรู้จักลูกชายฉันดีมากขนาดนี้ หนูรู้จักกับจิ้งเฉินมายี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนรักที่โตมาด้วยกัน แล้วหนูจะไม่รู้จักเขาได้ยังไงล่ะคะ หนูสืบมาแล้วสตูดิโอของคู่เหลียงเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นได้ไม่ถึงปี เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้จิ้งเฉินทำงานให้เขา เขากำลังใช้ประโยชน์จากจิ้งเฉิน คุณป้าควรจะรีบให้จิ้งเฉินสะบัดตัวปัญหาอย่างผู้หญิงคนนี้ทิ้งซะนะคะ หนูพูดถูก ไม่มีแม่คนไหนยอมให้ใครใช้ลูกตัวเองเป็นเครื่องมือ และก็ไม่มีแม่สามีคนไหนที่ยอมทนฟังคนอื่นมาว่าลูกสะใภ้ของตัวเองว่าเป็นตัวปัญหา คุณป้าหมายความว่า หมายความว่ายังไงคะ อะไรคือลูกสะใภ้ อู้เหลียงเป็นสะใภ้ที่ตระกูลของป้ายอมรับ คุณป้าตระกูลเย่จะเอาผู้หญิงกำพร้าไร้พ่อแม่มาเป็นนายหญิงในอนาคตอย่างนั้นเหรอคะ ทำไมล่ะ มีกฎข้อไหนของตระกูลเย่ได้ระบุไว้ด้วยเหรอว่านายหญิงของตระกูลเย่จะต้องเป็นคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่เท่านั้น คุณป้าคะ คู่เหลียงไม่คู่ควรกับจิ้งเจินค่ะ เขาจะคู่ควรหรือไม่นั้นเธอก็ไม่มีสิทธิ์จะออกความเห็น คู่เหลียงเป็นสะใภ้ของป้า เป็นนายหญิงในอนาคตของตระกูลเย่ ซึ่งตอนนี้เธอกับลูกสะใภ้ของป้าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เรื่องงานป้าจะไม่ถามอะไรมาก แต่ถ้าหากว่าเขาต้องเดือดร้อนเพราะเธอ ตระกูลเย่จะไม่เกรงใจตระกูลศูนย์แน่ คุณป้านี่พวกคุณป้าชอบคู่เหลียงมากขนาดนั้นเหรอคะเขามีอะไรดีเหรอ ซูอี แค่จิ้งเจินชอบเขา เอาใจใส่เขาเธอก็หมดโอกาสแล้วล่ะ หนูไม่ยอมแล้วค่ะ คนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างกู้เหลียง แต่กลับได้จิ้งเจินไปได้ยังไง แค่เพียงเพราะเขาช่วยชีวิตจิ้งเจินเอาไว้นะเหรอคะ แล้วยังไงล่ะ หนูสามารถได้เงินจำนวนมากที่เขาต้องการ เพื่อให้เขาคืนจิ้งเจินกลับมาให้หนู เธอกับจิ้งเจินไม่ใช่เนื้อคู่กันเธอยอมรับเสียเถอะ ฉันไม่ยอมหลีกทางให้เด็ดขาด เสี่ยวเหลียง ถ้ามีเวลาว่างก็ไปเที่ยวที่บ้านป้านะ ไอ้เฉินเอ๋อพาไปป้าจะรออยู่ที่บ้านนะจ๊ะ ค่ะคุณป้า หากหนูมีเวลาหนูจะต้องไปเยี่ยมคุณป้าแน่ๆค่ะ เด็กน้อย ถ้าเสี่ยวเหลียงมีเวลาว่างเมื่อไหร่ลูกจะต้องรีบพาเธอไปที่บ้านทันทีเลยนะ พ่อของลูกยังไม่เคยเจอหน้าลูกสะใภ้เลย ตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้วแม่รีบไปเถอะครับเดี๋ยวจะตกเครื่อง อืม ลูกสองคนต้องดูแลกันดีๆนะ ลูกห้ามรังแกเสี่ยวเหลียงเด็ดขาด ไม่กล้าหรอกครับ คุณป้าระมัดระวังตัวด้วยนะคะ พี่สะใภ้ครับ ลองชิมปิ้งย่างฝีมือต่างเฉิงดูสิครับ คู่เหลียงทานเนื้อแพะไม่ได้ก็แพ้เนื้อแพะ เอาพี่สะใภ้แพ้เนื้อแพะหรอครับ อืม แต่งานผมไม่ต่างเฉิงปิ้งอย่างอื่นให้คุณนะ ปีกไก่เป็นไงหรือว่าเนื้อวัวหรือสเต็กดีล่ะ ได้ทั้งนั้นจ้า หั่นเสร็จแล้วครับ คุณเฉินเนี่ยชาติที่แล้วเธอกอบกู้โลกไว้หรือไง ทำไมชาตินี้ถึงได้พบเจอกับผู้ชายที่แสนดีขนาดนี้ได้ งามอร่อย ฉันเผลอหลับไปตอนที่อยู่ด้านนอก เขาจะต้องเป็นคนอุ้มฉันเข้ามาในเต็นท์แน่ๆ แล้วก็ไม่อยากไปไหนเลยด้วย เซ็กซี่จริงๆ อืม ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสามนาทีที่ผ่านมา นายไม่ได้หลับ เมื่อกี้นายแกล้งหลับเหรอ ทำไมเหรอ คุณคิดว่าผมไม่รู้หรือว่าเมื่อกี้คุณแอบจุ๊บผมนะ เออฉันฉันใครบอกให้นายแกล้งหลับฮะ ฟังจากที่คุณพูด ถ้าผมไม่แกล้งหลับ คุณก็จะจูบผมแบบเปิดเผยใช่ไหม ฉันเปล่าสักหน่อย อ่ะ ผมให้โอกาสคุณจูบแบบเปิดเผย อืมอืมฉันเปล่านะอืมฉันอืมอืมทำไมเหรอ นายให้โอกาสฉันหรือว่านายให้โอกาสตัวเองรังแกฉันกันแน่ ทำไมฉันรู้สึกว่าทุกครั้งนายจะใช้เหตุผลเรื่องเปิดเผยมาหลอกใต้อ่างฉันทุกทีเลยล่ะ งั้นผมให้โอกาสคุณ ลูหลานบอกว่าจะจุดพลุตอนสี่ทุ่มไม่ใช่เหรอ นี่มันก็จะสี่ทุ่มแล้ว ฉันจะออกไปดูหน่อย ไหนบอกว่าจะไปจุดพลุไง ทำไมยังไม่ไปล่ะ ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เมื่อช่วงบ่ายฉันติดต่อหลายคนมาก แต่ทุกที่ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพลุมีคนจองหมดแล้ว ไม่ว่าฉันจะพูดยังไง พวกเขาก็ไม่ยอมให้ฉัน วันนี้พวกเราไม่ได้พลุแล้วล่ะ ตุ้มตุ้มตุ้ม พลุนี่มันอะไรกัน ตอนปีใหม่ ลู่หลานจุดพลุให้คุณเต็มท้องฟ้า แต่วันนี้มันเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ผมให้คุณ แย่หลิงเฉิน ของขวัญหนึ่งเดียวในโลกชิ้นเนี้ยคุณต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะ เย่หลิงเฉิน เอาความคิดสร้างสรรค์ของฉันคืนมา ประธานกู้ เจบันเทิงเรียนเชิญคุณไปร่วมงานแต่งกับประธานเจียงกับคุณกู้เฟินเหยียนในวันพรุ่งนี้ ให้ผมเอาการ์ดเชิญเนี่ยไปทิ้งดีไหม ทำไมกลัวฉันขาดทุนเหรอ ในพวกเขาส่งการ์ดมาให้ฉันแล้ว ถ้าฉันไม่ไปก็เสียมารยาทแย่ ประธานกู้คู่เฟินเหยียนเจตนาหาเรื่องคุณ แล้วทำไมคุณต้องไปด้วยล่ะ ถ้าไม่ไปกู้เฟินเหยียนก็จะดูถูกฉันนะสิ เอาเถอะ เรื่องเนี้ยเธอไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ จัดเวลาให้ฉันก็พอ ครับ น่าสนใจไปงานแต่งคู่เฟินเหยียน เจียงยุนเจอกับฉันไหม ขออะไรได้เองนะ โอเค คืนนี้รอฉันกลับบ้านนะ วันต่อมา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่สะใภ้สวยมากเลยอะ พี่ได้ไข่มุกทองคำจริงๆ สวยมาก เราไปกันเถอะ อืม เหมาะสมที่สุด เมื่อไรว่าจะแต่งงานกับเถ้าแก่นี่สักทีนะ ผมว่าเรามาช่วยบอสกันดีกว่าดีไหมครับ ช่วยยังไงอะ เราจะช่วยหุงข้าวดิบให้เป็นข้าวสุกแทนพวกเขาได้หรือไง ประตูโรงแรมหม้อไทย ประธานกู้คะ ที่คุณมาร่วมงานมงคลสมรสของน้องสาวคุณกับอดีตว่าที่คู่หมั้นของคุณแบบเนี้ยเพราะต้องการมาทำลายบรรยากาศหรือตั้งใจมาแสดงความยินดีกับทั้งสองคนจริงๆคะ ประธานคู่คะในโลกโซเชียลมองกันว่าคุณกับคุณชายเย่เข้ามาดูใจกัน และใส่อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมคะ ทุกท่านผมเป็นคนเชิญประธานคู่มาเอง หากมีปัญหาอะไรก็มาเคลียร์กันหลังจบงาน ประธานเจียงขอบคุณมากนะ ถึงกับออกมาต้อนรับฉันด้วยตัวเอง ว่าแต่พวกฉันจะเข้าไปได้หรือยัง เชิญทางนี้ประธานกู้ คุณไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของคนพวกนั้นหรอกนะ คนพวกนั้นน่ะ ก็เป็นพวกปากปลาใส่ใจเชือดคอกันทั้งนั้นแหละ คำไหนเหรอที่บอกว่าคบกันหรือว่าอยู่ด้วยกัน นายคิดว่าไงล่ะ ที่พวกเขาพูดมันก็คือความจริง แล้วจะมีปัญหาอะไรเหรอ นี่นายคิดจะเปิดเผยไปเลยหรือไง งานของนายจะเสียชื่อเสียงไปด้วยนะ เอาไงมาแลกคุณผมยอมครับ นี่นาย ประธานกู้มีบางเรื่องที่ผมอยากจะขอเตือนคุณสักหน่อย ประธานเจียงอยากจะเตือนอะไรเหรอ บางคนก็มีลักษณะจอมปลอม ประธานคู่หนีแวดวงนี้มานาน ก็คงเคยเจอมาไม่น้อยใช่ไหมอย่าได้ถูกหลอกซะละ ขอบคุณประธานเจียงที่เตือนสายตาฉันน่ะแหลมคมเสมอ แต่สายตาของประธานเจียงน่ะควรหาวิธีพัฒนาได้แล้วนะ ยังมีธุระอื่นที่ต้องทำเชิญประธานคู่ตามสบาย เชิญ อะไรกันงานแต่งของอดีตว่าที่คู่มั่นเธอก็มาได้ด้วยเหรอประธานคู่ไม่กลัวขายหน้าเลยจริงๆเนอะ ขายหน้าเหรอ ถ้าขายหน้าจริงๆ ก็คงคุณคู่เฟินเหยียนทำให้ตระกูลเจียงขายหน้าก่อนมากกว่าไหม เขาเชิญฉันมาเพราะอยากให้ฉันเห็นว่าเขาได้เจียงหยุนเจ๋อไปครอบครองแล้ว แต่น่าเสียดายที่ฉันเลิกสนใจเขาไปนานแล้ว อะไร เธอไม่ยอมรับหรือว่าเธอตามหาผู้ชายคนนี้ตามมาตรฐานของหยุนเจ๋อเด้ คุณนายเจียง คุณดูยังไงเหรอ ว่าเขากับเจียงหยุนเจ๋อคล้ายกัน ฉันจะบอกให้นะ สายตาของคุณอ่ะมันมีปัญหาแล้วล่ะ ถ้าเธอตัดใจจากเจียงหยุนเจ๋อได้จริงๆ แล้วทำไมถึงได้ควงผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาคล้ายเจียงหยุนเจ๋อแบบนี้ด้วยล่ะ ถ้าอย่างเจียงหยุนเจ๋อนับเป็นมาตรฐานได้งั้นผู้ชายทั้งโลกเนี่ยตรงมาตรฐานก็คงเป็นผู้ชายเฮงซวยกันทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ เธอหมายความว่าอย่างไง เขาคนนี้รักฉันแค่คนเดียว ส่วนเรื่องอื่นๆเขาก็เหนือกว่าลูกชายของคุณทุกด้าน ที่หน้าทีหลังก่อนที่จะยินยอลูกชายตัวเองรบกวนช่วยเป็นบุคคลเปรียบเทียบด้วย คนของฉันไม่ควรลดตัวมาถูกเปรียบเทียบลูกชายของคุณเข้าใจหรือยังล่ะ กู้เหลียง เธอ คุณนายเจียง วันนี้เป็นวันดีของตระกูลเจียงของคุณ ฉันขอแนะนำให้คุณเก็บความโกรธเอาไว้ซะ ไม่งั้นพวกนักข่าวที่อยู่ด้านนอกก็คงไม่นิ่งดูดาย ดูคุณนายเป็นบ้าโวยวายแขกของลูกชายหรอกนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีความหมายอะไร หรือว่าเราจะกลับกันดี ก็ดีค่ะ ประธานกู้ ประธานเจียงมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับคุณตำลำพังนะคะ ขอเชิญคุณไปพบท่านสักครู่นะคะ งานแต่งของเจียงยุนเจ๋อจวนจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่เขากลับต้องการพบฉันในเวลานี้เพื่ออะไร ประธานกู้คะรบกวนไปกับดิฉันสักครู่เถอะนะคะ ไม่งั้นประธานเจียงจะไล่ฉันออกค่ะ นายรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บนะ ครับ คุณใจแย่ครับ ประธานคู่เป็นลมอยู่ในห้องค่ะ ว่าไงนะ รีบพาผมไปเดี๋ยวนี้ คุณใส่ลงไปในแก้วไวน์นี้ คุณใจแย่ คุณไม่ร้อนเหรอคะ ดิฉันจะถอดเสื้อให้นะ ห้องที่ชั้นสองของโรงแรม คุณเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ คุณต้องฟังผมพูดให้จบก่อน เราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้มานานมากแล้ว